สวัสดีคุณที่รัก เพื่อแบ่งปันสำนวนและความเชื่อเกี่ยวกับเวลา เวลาในโฮโลแกรมบนโลกของคุณ เป็นความเชื่อที่ศักดิ์สิทธิ์ มันถูกยึดไว้อย่างแน่นหนาในแมทริกซ์ของคุณ และในทุกโปรแกรมที่ทำงานทางจิต กิจกรรมมนุษย์ส่วนใหญ่มีรูปแบบของความเชื่อที่เข้มงวดเกี่ยวกับเวลา บางรูปแบบเวลาที่กว้างขวางอาศัยอยู่ในปัจจุบัน ความเชื่อ แผนงาน และจุดยืนที่มีพลังของการต่อสู้ทำให้เวลาค่อนข้างจำกัด มีกฎเกณฑ์และวิธีนับไม่ถ้วน ในการวัดเวลาในมิตินี้ ในแมทริกซ์ของดาวเคราะห์ และโฮโลแกรมที่คุณจดจ่ออยู่ในปัจจุบัน เราตระหนักดีว่าเราเพิ่งต่อต้านแนวคิดเรื่องเวลาของคุณ เราสามารถสัมผัสถึงคำถามภายในของคุณเกี่ยวกับวิธีการทำงาน ให้เราเสนอสิ่งนี้ มนุษย์ส่วนใหญ่ล้วนเคยมีประสบการณ์ว่า เวลาค่อนข้างลื่นไหล คุณสามารถจำได้ว่าเมื่อทำงานที่คุณเบื่อ เวลาดูเหมือนจะคลานและเคลื่อนไปอย่างช้าๆ มีหลายครั้งที่คุณมีส่วนร่วมกับโครงการหรือกิจกรรม ดูเหมือนเวลาจะหายไป และคุณสงสัยว่าเวลาไปอยู่ที่ไหน นี่คือการรับรู้ของคุณเกี่ยวกับเวลา จำไว้ว่าพลังงานเป็นไปตามความคิด เวลาเป็นไปตามความคิดของคุณ เกี่ยวกับเวลาเกิดขึ้น จากระบบความเชื่อของคุณเกี่ยวกับเวลา คุณมีส่วนร่วมกับเวลาในฐานะมนุษย์ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งในแมทริกซ์ของเกมดาวเคราะห์ดวงนี้ อย่างไรก็ตาม ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตหลายมิติ คุณสามารถก้าวออกจากแมทริกซ์ของเวลาที่จำกัดบนโลกนี้ได้ การทำเช่นนี้เป็นเรื่องของการรับรู้และเรื่องของการปฏิบัติ เราพูดอีกครั้งว่า เวลาเป็นของเหลว ไม่มีอยู่ในนาฬิกา หรือหน้าปฏิทินของคุณ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่สร้างขึ้น เพื่อใช้ในการวัดสิ่งที่เรียกว่าเวลา เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องตรวจสอบ และสอบถามแมทริกซ์เวลาส่วนตัวของคุณเองต่อไป สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อที่ครอบครัวและสังคมมอบให้คุณ เป็นโปรแกรมภายในระบบของคุณเท่านั้น หากคุณสามารถเปิดไฟล์ส่วนตัวในช่วงเวลาหนึ่งได้ คุณจะเริ่มเข้าใจว่านั่นเป็นเพียงข้อตกลงอื่นที่คุณสันนิษฐานไว้ เพราะรู้สึกว่ามั่นคง และทุกคนก็บอกว่ามันมั่นคง ในโฮโลเกมบนโลกนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งของกฎของเกม ทุกคนจะให้เกียรติเวลา และให้พลังในการแสดง หรือพิจารณาความเต็มใจที่จะพิจารณาความเชื่อของคุณ เกี่ยวกับแนวคิดเรื่องเวลานี้ ตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อของคุณ เกี่ยวกับเวลา สังเกตว่าคุณเคารพกาลเวลาอย่างไร คุณโลภเวลาอย่างไร คุณทำกิจกรรมต่างๆในเวลาจำกัดอย่างไร สังเกตการดิ้นรนของคุณและความเครียดที่เกิดขึ้นจากความเชื่อเหล่านี้ สังเกตว่าจิตสำนึกของมวล คือความเชื่อเหล่านี้เกี่ยวกับเวลาอย่างไร เราตระหนักดีว่าการขอให้คุณและคนอื่นๆดูแมทริกซ์ของเวลาในรูปแบบใหม่นั้น คล้ายกับการถามปลาเกี่ยวกับน้ำที่มันแหวกว่าย หรือนกเกี่ยวกับอากาศที่มันบิน ซึ่งให้เข้าใจแนวคิดของเวลาที่เราแนะนำ ก่อนอื่นเราต้องรู้และศึกษาว่าแมทริกซ์พลังงานของเวลา ควบคุมและดำเนินชีวิตของคุณอย่างไร เริ่มสังเกตว่าเวลาไหนหยุดสำหรับคุณ และที่ที่คุณปล่อยให้ไหลไป เริ่มสังเกตว่าคุณอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันขณะจริงๆ บ่อยแค่ไหน ฝึกนำการรับรู้ของคุณมาสู่แต่ละตอนนี้ สังเกตสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับเวลา และวิธีที่คุณแบ่งปันความเชื่อที่จำกัดของคุณเกี่ยวกับเวลากับผู้อื่น ไม่มีเวลาเพียงพอ ฉันไม่เคยมีเวลาเพียงพอ เวลากำลังจะหมดลง เวลากำลังจะเร่งขึ้น คุณได้รับความคิด การให้เกียรติ การตระหนักรู้ในหลายมิติของคุณ และปล่อยให้ตัวเองขยายไปสู่แมทริกซ์ พลังงานอันงดงาม ไร้ขีดจำกัด ที่คุณและคนอื่นเป็นอยู่ จะช่วยให้คุณในการตรวจสอบที่น่าสนใจนี้ และจะค้นพบเชิงลึกเกี่ยวกับเวลาของคุณ เล่นกับสิ่งนี้ ปล่อยให้มันสนุก ไม่ต้องซีเรียสมาก เวลาไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อย่างคุณและคนอื่นๆได้ทำไว้ มีความยืดหยุ่นและเป็นของเหลว หากเวลาเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งนั้นจะส่งผลต่อวันของคุณ การมีส่วนร่วมในชีวิตทางโลกของคุณอย่างไร สักครู่ให้เราจินตนาการว่า อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ล้วนเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกัน เป็นเพียงการรับรู้ของคุณเท่านั้น ที่ทำให้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่เข้มงวด ลองนึกภาพว่า เหตุการณ์ใดในอนาคตของคุณ อาจทำให้เหตุการณ์ในอดีตของคุณเปลี่ยนไป ซึ่งจะเปลี่ยนปัจจุบันของคุณในปัจจุบัน ในฐานะที่เป็นหลายมิติ นี่คือวิธีที่คุณจะทำและสามารถจัดการกับแนวคิดนี้ ที่เรียกว่า เวลา เมื่อคุณถูกขังอยู่ในมิติที่3 4 ที่เคลื่อนที่เข้าสู่มิติ5 นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกของคุณ ความเชื่อที่เข้มงวดที่คุณได้รับการสอนเกี่ยวกับเวลา และที่ถือเป็นกฎ เป็นเพียงโปรแกรมในไบโอคอมพิวเตอร์ของคุณ กฎแห่งชีวิตบนระนาบโลก ถูกจัดเรียงตามเวลา เราสามารถรับฟังความคิดเห็นของคุณ เกี่ยวกับการมาสายสำหรับการนัด การตื่นนอนตรงเวลา การขึ้นเครื่องบินในเวลาที่กำหนด วันสำคัญและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลาที่กำหนด เราตระหนักดีว่าเวลาที่คุณรู้จักบนโลกใบนี้ เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องจดจำและตระหนักไว้ เพราะมันทำให้การเล่นเกมเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ อย่างไรก็ตาม มันไม่ใช่ระบบเดียวที่รู้จักในจักรวาล เป็นระบบที่จำกัด เราขอเชิญให้คุณสัมผัสถึงความเชื่อที่จำกัดของคุณเกี่ยวกับเวลา จากนั้นจึงปล่อยให้จิตสำนึกของคุณลื่นไหลมากขึ้น และดูว่าการรับรู้เวลาของคุณลื่นไหลมากขึ้นอย่างไร ขยายไปสู่แมทริกซ์ของเวลาที่ไม่จำกัด ด้วยความคิดที่คุณสามารถทำได้ และจะอยู่ที่ใดก็ได้บนไทม์ไลน์ ลองนึกภาพด้วยความคิดที่จดจ่อ ว่าคุณสามารถเข้าร่วมงานใดงานหนึ่ง หรือไปแสดงได้ทุกที่ทุกเวลา จำไว้ว่า นอกจากความเป็นจริงนี้ เวลาเป็นของเหลว และเมื่อคุณเดินทางข้ามเวลาด้วยจิตสำนึกที่ขยายออก เล่นกับแนวคิดนี้ ปล่อยให้ตัวเองจินตนาการถึงสิ่งที่คุณจะทำ ถ้าคุณสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ คุณจะไปที่ใดบนไทม์ไลน์อย่างมีสติ เหตุการณ์ใดที่คุณอยากจะสังเกต ปล่อยให้ตัวเองแสร้งทำเป็น หรือจินตนาการถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ด้วยสีสัน และความรู้สึกเต็มรูปแบบ ลองนึกภาพว่าคุณสามารถเดินทางผ่านไทม์ไลน์ไปสู่อนาคตของคุณได้ จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่คุณอาจจะทำให้เป็นประสบการณ์ที่สนุกสนาน และเต็มไปด้วยความสุข ลองนึกภาพว่าคุณสามารถย้อนกลับไป มองบางมุมมองของชีวิตในวัยเด็ก และให้คำแนะนำหรือปลอบใจตัวเองเพียงเล็กน้อย ลองนึกภาพการเป็นตัวเองในอนาคต ที่กลับมาระหว่างประสบการณ์ที่ยากลำบากที่คุณมีเมื่อตอนเป็นเด็ก เพื่อช่วยในการเดินทางครั้งนี้ ลองนึกภาพว่าคุณมอบกำลัง การเยียวยาและความรักให้กับเด็กน้อยคนนั้น จำไว้ว่าคุณสามารถทำเวลาได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป สังเกตและยอมรับตัวเอง เมื่อคุณพบกับเวลาในรูปแบบใหม่ เชิงพื้นที่ แจ้งให้ทราบและรับทราบ เมื่อคุณประสบความบังเอิญหรือปาฏิหาริย์ เวลานี้เป็นของเหลว ข้อคิดประจำเดือนจากเดอะทีม ในฐานะมนุษย์ คุณมีส่วนร่วมกับเวลา เพราะมันเป็นหนึ่งในแมทริกซ์ของเกมดาวเคราะห์นี้ อย่างไรก็ตาม ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตหลายมิติ คุณสามารถก้าวออกจากแมทริกซ์ของเวลาที่จำกัดบนโลกนี้ได้ การทำเช่นนี้เป็นเรื่องของการรับรู้ และเรื่องของการปฏิบัติ เราพูดอีกครั้งว่า เวลาเป็นของเหลว ไม่มีอยู่ในนาฬิกา หรือหน้าปฏิทินของคุณ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่สร้างขึ้น เพื่อใช้ในด้านการวัด สิ่งที่เรียกว่า เวลา